กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะ กับสบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง มันนี้ยินดีหักส้มสองของแม่ตาพี่น้องแม่ตาหากะมาแต่หาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาล้างแกงให้สาวๆสุเพิ่นล้าง สิแกงกินตอนเช้าเลยได้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อกินข้าวเช้านำกันแกงเห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดแดง เห็ดรวมกันว่าซั่นจ้ะ คือมีเห็ดตาบแหน่เห็ดแดงแหน่เห็ดละโงกแหน่เนาะปนกัน เห็ดดินแหน่ มาแกงใส่กันพอดีพอแกงไปหากับแม่คำมีมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย แหละขึ้นโคกพอแหละเขาเจ้าน่ะได้ ว่าเห็ดปวกออกบัดไปแล้วบ่เห็นเฮาน่ะบ่ได้เห็ดเห็ดปวกพอดอกเลย ได้แต่เห็ดปวกตาบดอกใหญ่ๆหั่นเด้อ แต่เห็ดปวกธรรมดาบ่ได้มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่เว้าหลายยายห่างเด้อจ้ากินแกงเห็ดนำกันฮ้อนๆสดร้อนๆแซ่บๆเด้อจ้า แซ่บ เฮ็ดได้ได้บัดนี้ปลาลุงงามๆน่ะ บัดนี้ปลาลุงคือเว้าค่อยแท้บัดนี้ปลาลุง เว้าค่อยๆหั่นแหละโอ้ยสกหน่อยก็ดี กำลังสิอันตำบักพริกใส่แกงเห็ดก่อนพี่น้อง กินแหละพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อ่ะกินตอนเห็ด เอากิน เอ้าใส่อยู่ได้เลย แป้งนัว แป้งนัวแป้งนัวแกงแกงสียาใส่ร้ายจะเป็นแซ่บ
โอ้ยโชคนะน้ำกันจ้ะ
อ้าว
ใส่ต้นหนึ่งข้าวบวง
เออ
แซ่บมันบอกคือจะเคยกิน
อันยังน่ะ บ่ให้โซ่
บองบองสิเอาให้นางลูก
ไป
บองบองบองเอาตัวไหนเอาตัวไหน
นี่นี่นี่
เอาตัวไหนบ้าง
สดเองเอาเอาเอา
เอา เออปีนไป เออเออเออเอาเอาเอาตัวไหน นั่งดีๆนะ อืม ไหนตัวไหน
นี่นี่เอานี่เอาเห็ดละโงก
เอาตัวไหน
เอามา
มาให้เพิ่มไหมกินให้เพิ่ม
อย่าเท่าใจเบิ้งเสียเอาให้
นี่นี่นี่
เฮ็ดตัวเป็นก้อนนะได้ผ่าแล้วประเทศตัวเป็นก้อนอะไรจ้ะ
นี่เด้
นี่เอานี่เฮ็ดตัวเป็นก้อนแล้ว นี่ นี่ฮะ อ้าวบ่ผ่ามันก็
มันก็บ่สุกแต่ว่าเหอะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด็กกินอยู่บ่บัดนี้
อยู่ได้กินจ้ะ
กินข้าวอยู่เจ้าเลยเฮ็ดกับมึง
ใครเอามาใส่
เอา ว่าดังปานนั้น
ความเรื่อง
อือฮึ
จำมัน จำมันเดียว
อืม อืมเป่าเฮ็ดเฮ็ดครับ เฮ็ดครับ
มาเอา
มาบ่ กินเบิดเลยได้จ้ะ อืม อืม
วัดหัวเลยว่ะ
เออ
เออ
กินไหม ฮะ
ตัวเอาค่ะ
บ่แล้วคนท่านจะกินอิ่มบ่จะเอาไปให้หมา มันกินอิ่มจะหายแล้วหมากะ ป้าวันเราไปทำยาให้กินให้คน เนี่ยร้อนมาลูกน้องได้ไม่ปวด มาเอาไม่ได้ ทำมาว่าจะไอ้ปวดเหมือนบ่ดอกอะไร
บอลนั่งบักลายไปนั่งคน
อืม ลายเป็นคน เจ็ดสิบเอื้อยนะ <laughs> มาเอิญสิหาอ้ายนี่ มาไปที่ ไปโทรถามแม่แฮมบอกออกว่าเห็ดละโงกทางหน้าน่ะ แต่เก่าเราว่าแถวอันหน้า ทางหน้าเรา ตุ้มละจับ ไข่ก็บ่กิน โอ้ไข่ก็บ่กิน ปลาก็บ่กิน กินหมูขา อืม เออมันบ่มีสัญญาณหรอก มันพ้นเว้ย อ่ะ มันก็จึงใหญ่กว่านี้บ่กิน
ให้ยายบอกเอง
ตกกินบ่
กินปลาเค็ม
กำลังเป็นเฮ็ด
อ่าอยากกินปัง
อืมปัง กินบ่ อืม ปลาปลาเหรออยากกินปลา ฝนตกบ่แห้งพี่น้องเอ้ยปลากับลงส่งลงลี
มันตก
เม็ดแต่ปลายำแต่ปลาขาวตัวหนึ่งกับปลาเค็งตัวหนึ่ง
น้ำน้ำ
ฝนตกแห้งมันก็ลงหรอปลาฝนบ่แห้ง อือฮึ อืมมือเออแม่ อืม ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดใจช่องน้องพาโชคแม่เด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี